ใครจะชนะในเกมนี้ ในสงครามเนี่ยย่อมมีการสูญเสียเกมนี้ในระยะสั้น นะครับก็ รัสเซียยังไงก็ชนะในระยะยาวนะครับสหรัฐอเมริกามีสิทธิ์ที่จะเสียเปรียบมากกว่าแต่สุดท้ายงานนี้สังเกตไหมฮะมันจะเกิดการเจรจาตลอดเวลา ประธานาธิบดียูเครนก็ขอทำการเจรจาเรื่อยๆเรื่อยๆบอกไม่เจรจาไม่ได้ไม่งั้นจะเป็นบาดแผลคนรุ่นหลานในอนาคตนาโต้จะเอายังไงจะรับไม่รับยูเครนเข้าก่อนหน้านี้ ประธานาธิบดีตัวตลกดังกล่าวก็บอกว่าเอ้าไม่เอาละจะถอนตัวออกจากนาโต้ละคราวนี้ก็ไปด่าประเทศข้างเคียงด่าไปทั่วคือสร้างศัตรูไปทั่ว นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของการต่างประเทศสถานการณ์ตอนนี้ทั้งโควิด -19 และสถานการณ์สงครามกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นเหตุการณ์ระทึกรถยนต์ ชนขบวนพาเหรดในเบลเยียมปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตถึง6รายได้รับบาดเจ็บนับ10ตำรวจไม่เชื่อเป็นการก่อการร้าย รถยนต์คันหนึ่งที่ขับด้วยความเร็วสูงพุ่งเข้าชนนักแสดงกลุ่มหนึ่งของเทศกาลคาร์นิวัลในเบลเยียมนะครับที่กำลังเตรียมตัวเดินขบวนพาเหรดในตอนเช้านะครับส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิต6รายได้รับบาดเจ็บนับ10คนอย่างไรก็ตามเจ้าที่ระบุ เหตุนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุโจมตีของพวกนักรบอิสลามิสต์นะครับเพราะว่าทางเบลเยียมก็มีการ ส่งกำลังเข้าไปรุกรานในตะวันออกกลางด้วยก็กลัวถูกเอาคืนในขณะที่รัสเซียขีดเส้นตายทหารยูเครนในมาริอูโบนะครับวอนวางอาวุธ หลังชาวบ้านเผชิญกับวิกฤตของมนุษยธรรม นะครับรัสเซียนะครับเรียกร้องกองกำลังยูเครนยอมวางอาวุธในเมืองมาริอูโพนะครับทางภาคตะวันออกของยูเครน พื้นที่ที่มอสโกระบุว่ากำลังเผชิญกับหายนะเลวร้ายนะครับด้านมนุษยธรรมมากที่สุดในขณะที่ประธานาธิบดียูเครน นะครับเซ็งอิสราเอลไม่ทำการส่งอาวุธช่วยสู้รัสเซียจี้เลิกวางตัวเป็นกลางแต่ถูกหาว่าปากเสียด้อยค่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว ประธานาธิบดีวลาดามีร์เซเลนสกี้นะครับของยูเครนเรียกร้อง ให้อิสราเอลนะครับละทิ้งความพยายามวางตัวเป็นกลางกรณีรัสเซียรุกรานประเทศของเขาระบุถึงเวลาแล้วที่ยิวแห่งนี้จะให้การสนับสนุนเคียฟอย่างหนักแน่น นะครับคร่ำครวญถึงขณะที่อิสราเอลไม่ส่งมอบอาวุธช่วยเหลือ และกำหนดมาตรการคว่ำบาตรของมอสโกนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มาเรียกร้อง บอกว่าให้อิสราเอลต้องส่งอาวุธเป็นขีปนาวุธอาวุธยิงทางไกลส่งไปให้ ยูเครนนะครับสหรัฐอเมริกาบอกว่าจะเป็นกลางแต่สุดท้ายก็สนับสนุนในขณะที่ญี่ปุ่นกับ อังกฤษเรียกร้องให้ซาอุดิอาระเบียและ ทาง UAE นะครับผลิตน้ำมันเพิ่ม หลังราคาพุ่งกระฉูดนะครับ เมื่อเกิดขึ้นนะหลังจากที่ทางอังกฤษนะฮะแล้วก็ญี่ปุ่นไปทำการคว่ำบาตรรัสเซีย ญี่ปุ่นเรียกร้องนะครับให้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE นะครับหรือดูไบผลิตน้ำมันเพิ่มสกัดราคาที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจากนานาชาติกำหนดมาตรการคว่ำบาตรภาคพลังงานรัสเซียต่อกรณีการรุกรานยูเครนประเทศล่าสุดนะฮะ ต่อจากราชอาณาจักรเคลื่อนไหวล็อบบี้บรรดาผู้ผลิตน้ำมันในอ่าวเปอร์เซียอย่างไรก็ตาม UAE ไม่รับปากใดๆและบอกว่าจะทำตามกรอบของ OPEC Plus นะที่มีรัสเซียร่วมอยู่ด้วย ซึ่งหนึ่งในสมาชิกในกลุ่มก็คือรัสเซียนะครับในขณะที่ สื่อของตะวันตก ก็ปรากฏว่ารุมกระหน่ำทูตจีนให้สัมภาษณ์ไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะส่งอาวุธไปสนับสนุนในรัสเซียเอกอัครราชทูตนะครับประจำสหรัฐอเมริการะบุนะครับว่าประเทศของเขาไม่ได้ส่งอาวุธให้แก่รัสเซียนะครับสำหรับใช้ในยูเครน นะครับเป็นเอกอัครราชทูตจีนนะครับแต่ไม่ตัดความเป็นไปได้โดยสิ้นเชิงที่ปักกิ่งอาจจะทำเช่นนั้นในอนาคต คำกล่าวอ้างของสำนักข่าว AP นะครับของฝั่งของสหรัฐอเมริกาในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็บีบให้ตุรกี ทำการส่งระบบขีปนาวุธ S-400 ให้กับยูเครน ใช้สู้กับรัสเซีย เจ้าที่สหรัฐอเมริกาเสนอไอเดียให้ตุรกีส่งระบบป้องกันขีปนาวุธ S-400 นะครับที่สั่งซื้อจากรัสเซียไปใช้ในยูเครนใช้สกัดป้องกันหมีขาวกองทัพของหมีขาวนะครับซึ่ง เป็นข้อเสนอที่ทางตุรกีน่าจะยอมรับมาได้แหล่งข่าว3คนได้ให้ข้อมูลกับรอยเตอร์ของอังกฤษนะครับว่าเจ้าที่อเมริกันหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยกับทางตุรกีตอนที่เวนดีเชอร์แมน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเดินทางไปเยือนฮังอังการาเมื่อต้นเดือนมีนาคมทว่ายังไม่เคย ร้องขอระบบอย่างเป็นทางการมาก่อน ในขณะที่ตุรกีเผย นะครับรัสเซียยูเครนใกล้บรรลุข้อตกลงสำคัญเพื่อนำไปสู่การหยุดยิง รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของตุรกีนะครับซึ่งรับหน้าที่เป็นคนกลางในการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนบอกว่า 20 มีนาคมที่ผ่านมาว่าทั้งสองฝ่ายใกล้บรรลุข้อตกลงได้ในประเด็นสำคัญและคาดว่าจะมีการหยุดยิงในเร็ววันนี้หากทั้งสองฝ่ายไม่ละทิ้งความคืบหน้าในการพยายามนะครับที่จะโจมตีกันไปมา ในขณะที่สหรัฐอเมริกายักไหล่ รัสเซียใช้อาวุธไฮเปอร์โซนิก ชี้ไม่ใช่ตัวแปรสำคัญในการเปลี่ยนเกมในสงครามยูเครน คำกล่าวอ้างของรัสเซียเกี่ยวกับการใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ยูเครนในยูเครนนะครับหนทางในการเรียกคืนกระแสสงครามแต่อาวุธล้ำสมัยนี้ไม่ได้พิสูจน์ว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกม ความขัดแย้งและความเห็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะซึ่งเป็นคนดำของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ยูเครนก็ประกาศลั่นนะครับจะไม่มีการวางอาวุธยอมแพ้แม้ มาที่ มารีอูโบ รัฐบาลของยูเครนปฏิเสธนะครับที่จะ ตามข้อเรียกร้องที่จะปฏิบัติตามของรัสเซียนะครับออกมายืนยันคำขาดให้ทหารของยูเครนในมารีอูโบนะครับ วางอาวุธ ยอมแพ้นะครับ เพื่อเปิดทางรอดให้แก่พลเรือนที่กำลังเผชิญกับหายนะเลวร้ายด้านมนุษยธรรมนะครับเขาบอกว่าไม่มีการเจรจาวางอาวุธเด็ดขาด เราแจ้งไปยังฝั่งรัสเซียแล้วนะครับรองนายกรัฐมนตรีของยูเครนได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นพร้อมกล่าววิจารณ์นะครับข้อเสนอของรัสเซียว่าใช้เล่ห์เหลี่ยมและจับ คนเป็นตัวประกันอย่างแท้จริงซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ฮ่องกง จ่อคลายกฎ นะครับคุมโควิด -19 เปิดรับนักท่องเที่ยว 9 ประเทศนะครับลดวันกักตัวเมษายนนี้ นะครับฮ่องกงเตรียมคลายมาตรการสุดเข้มที่สกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 โดยจะปลดล็อกคำสั่งห้ามเที่ยวบินจาก 9 ประเทศลดวันกักตัวผู้เดินทางและเปิดโรงเรียนในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ ในขณะที่ เดวิดเบคแฮมนะครับให้หมอยูเครนยืมใช้ IG นะครับอัปเดตสถานการณ์ เดวิดเบคแฮมนะครับ อดีตนักฟุตบอลสโมสร เชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเลอันมาริดและอดีตทีมชาติอังกฤษมอบบัญชีอินสตาแกรมของตัวเองให้แพทย์ในยูเครนคนหนึ่ง ใช้เผยแพร่ สภาพการทำงานของเจ้าที่ทางการแพทย์ ในเมืองคาคิฟนะฮะก็เป็นหนทางในการต่อสู้อีกวิธีหนึ่งนะที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ในเชิงปรากฏการณ์นะเราคงเห็นชัดเจนว่าสถานการณ์ของยูเครนตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าค่อนข้างจะลำบาก ไม่ใช่ลำบากธรรมดาฮะลำบากมากยุทโธปกรณ์ต่างๆอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่บอกว่าจะมีการสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ ตอนนี้ถูกตัดขาดมีรายงานว่านักรบนะครับต่างชาติที่เข้าไปทำการสนับสนุนยูเครนตอนนี้พยายามจะประกาศถอนตัวหลายต่อหลายคนนะครับเพราะเข้าไปถึงแล้วไม่เป็นดังที่คำคุยนะครับแล้วก็เอาชีวิตไปเสี่ยงโดยไม่จำเป็นนะซึ่งมีการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับของคนที่เข้าไปในพื้นที่หลายต่อหลายคนในขณะที่สหรัฐอเมริกากำลังเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง และก็ให้การสนับสนุนอาวุธฝั่งของยูเครนเพื่อต่อสู้กับรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบ ในเชิงงานสังเคราะห์มีนักวิเคราะห์หลายคนนะประเมินว่ารัสเซียจะแพ้แน่นอนในสงครามครั้งนี้แต่ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมในฐานะผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยืนยันว่ารัสเซียยังไงชนะในเกมนี้แน่นอน นะครับทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกคือนอกประเทศรัสเซียยังไงก็ชนะนะครับเรื่องของน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งปัจจุบันสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และก็ทาง ซาอุดิอาระเบียซึ่งอยู่ในกลุ่มของ OPEC Plus นะครับที่มี รัสเซียร่วมอยู่ด้วยนะครับซึ่งผมเรียนมาตลอดเนี่ยกำลังบีบทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปนะครับหลังจากที่มีการคว่ำบาตรรัสเซียตะวันออกกลางกับรัสเซียผนึกกำลังเป็นหนึ่งนะครับขึ้นราคาน้ำมันก๊าซอย่างต่อเนื่องทำให้เดือดร้อนนะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษญี่ปุ่นขอให้มีการเพิ่มกำลังการผลิตแต่ซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ดูไบยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าจะยึดหลักของ นะครับ OPEC Plus เป็นสำคัญนะครับซึ่งมีซาอุดิอาระเบียเป็นประธานมีรัสเซียเข้าร่วมเป็นสำคัญเกมนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นนะครับประเทศที่กำลังลำบากตอนนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นนอกจากยูเครนแล้วนะฝั่งสหภาพยุโรปก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากใครจะชนะในเกมนี้ ในสงครามเนี่ยย่อมมีการสูญเสียเกมนี้ในระยะสั้น นะครับ ก็ รัสเซียยังไงก็ชนะในระยะยาวนะครับสหรัฐอเมริกามีสิทธิ์ที่จะเสียเปรียบมากกว่าแต่สุดท้ายงานนี้สังเกตไหมฮะมันจะเกิดการเจรจาตลอดเวลา ประธานาธิบดียูเครนก็ขอทำการเจรจาเรื่อยๆเรื่อยๆบอกไม่เจรจาไม่ได้ไม่งั้นจะเป็นบาดแผลคนรุ่นหลานในอนาคตนาโต้จะเอายังไงจะรับไม่รับยูเครนเข้าก่อนหน้านี้ ประธานาธิบดีตัวตลกดังกล่าวก็บอกว่าเอ้าไม่เอาละจะถอนตัวออกจากนาโต้ละคราวนี้ก็ไปด่าประเทศข้างเคียงด่าไปทั่วคือสร้างศัตรูไปทั่ว นะครับแล้วก็บอกคนเปิดเข้ามาช่วยรบกับยูเครนพอถึงเวลาพอสู้ไม่ไหวเมืองตัวเองถูกบีบถูกบีบถูกบีบแล้วตอนนี้กล่าวหารัสเซียว่าเอาประชาชนเป็นตัวประกันแต่ความจริงแล้วนะครับยูเครนนั่นแหละเอาประชาชนของตัวเองเป็นตัวประกันนะครับบอกให้มอบตัวทหารวางอาวุธซะจะไม่บุกเข้าไปนะประชาชนจะไม่เดือดร้อนแต่ทหารยูเครนฝ่ายบริหารของยูเครนบอกไม่มอบตัวจะสู้ถึงที่สุดจะยิงก็ยิงประชาชนเลย นะครับเพื่อพยายามจะสร้างความชอบธรรมที่ผ่านมาเนี่ย นะครับรัสเซียใช้วิธีการเจรจาเอาประชาชนออก ทิ้งเฉพาะไว้กองกำลังติดอาวุธแล้วก็สู้กันเดี่ยวๆนะครับประชาชนจะไม่เดือดร้อนแต่ ทางฝั่งของยูเครนเนี่ยจะไม่ยอมให้เอาพลเมืองหรือประชาชนออกนะครับสาเหตุที่ไม่เอาออกเพราะทหารมันสู้กันไม่ได้แน่นอนนะครับแต่ที่ผ่านมามีการอพยพ นะครับไปยังฝั่งของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นประชาชนของยูเครนไม่ว่าจะเป็นประชาชนของรัสเซียที่อยู่ติดพรมแดนอพยพกันสนั่นหวั่นไหวนะครับไปประเทศข้างเคียงรวมกันแล้วประมาณ3ล้านคนนะครับที่ออกไปแต่เกมนี้ฟันธงได้เลยรัสเซียชนะแน่นอนถึงแม้ว่าจีนจะไม่หนุนหรือหนุนก็ตาม นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณ ขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน